ต่อจากหัวหิน อี พี หนึ่ง ขับรถมาถึงที่พักแล้วค่ะ นี่นะคะ เราถึงที่พักแล้ว ตึงๆ เดินเข้ามานี่จะเป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้ห้องนอนเล็ก นี่จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ อืม ได้อยู่เนาะ นี่ได้ฟรีนะเนี่ย ได้ที่พักฟรี ออกมาจากห้องเล็กแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไป นี่ นี่ขึ้นไปเลย นี่ ข้างบนจะเป็นแบบว่าห้องดูทีวี ห้องทานข้าวอะไรอย่างนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันสุดท้ายที่เราจะพักแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กุ้ยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตากล้อง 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 ก่อนกลับบ้านแวะเที่ยวก่อนค่ะ ทางกลับพอดีเลย เข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาก็เจอร้านเครื่องดื่มร้านอาหาร แล้วก็มุมถ่ายรูปเลยค่ะ ที่นี่เครื่องเล่นเยอะเลยค่ะ แต่พอดีมาวันปกตินะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนมานี่ กำลังดูว่าเดี๋ยวเราจะนั่งเรือกัน เรือนี้จะนั่งได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ แล้วก็มีคนพายให้ด้วยหนึ่งคนนี่ บรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ น่าแบบถ่ายรูปสวยๆนะคะ นี่เรือจะเข้าฝั่งแล้วค่ะ จะถึงคิวเราแล้ว มีเด็กอ้วนคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนั่งเรือ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่านั่งแล้วเป็นยังไง
ตายแน่
ไม่เอาอ่ะพี่ ดูน้ำลึกมากเลย น้ำลึกมากเลย
อุ้ยนี่
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าไงตอนที่ตอนที่
พี่เขย่าเลยค่ะพี่
น่าจะมีปลาปริญญาเนาะ ตกลงไปโดนกินเลย
มันไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกใช่ไหมพี่ อ๋อแค่นี้เพราะว่าเห็นไม้พายลงไปแล้วไงประมาณนั้นนี่
เรือล่มแน่มึง เรือล่มแน่
แน่ๆเหมือนเป็นตัวตลกอะ นี่ไงเมื่อกี้ใครวิ่งมาตรงเนี้ยพี่คะขอแรงๆค่ะ
พี่คนพายเหมือนจะสนุกนะคะ แกล้งเด็กม่วนใหญ่เลย <laughs> นั่งเรือเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ นี่เป็นมุมทางออกนะคะ เอาไว้ถ่ายรูป มีรถไฟด้วยนะคะ
ไปไหนคะ บ๊ายบาย
มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
บ๊ายบาย ส่วนอันนี้จะไปไหนคะ อุ๊ย รถฟักทอง เอ่อ อะไรนะ ซินเดอเรลล่า หมดเวลาแล้วนะคะ กลับบ้านนะคะ ซินเดอเรลล่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะ
รถฟักทองรับเจ้าหญิงสองคนค่ะ <laughs> ฮะ อะไรนะ หมดเวลา Happy Banana Channel แล้วล่ะคะ งั้นเรารีบหารถกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เพื่อนๆทุกคน นี่ไงได้รถไฟแล้ว เดี๋ยวกล้วยจะนั่งรถไฟกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ